สวัสดีค่ะมีข่าวในกระแสมานำเสนอ ยังไม่ลืมดิไอคอนกันใช่ไหมคะ วันนี้มีความคืบหน้ามาอัปเดต ปปง.เปิดให้ผู้เสียหายยื่นคำร้องขอรับค่าเสียหายไปฟังกันเลย เมื่อวันที่ 22 พฤศจิกายน 2567 นายอนุกูล พฤกษานุศักดิ์ รองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีกล่าวว่า สำนักงานป้องกันและปราบปรามการฟอกเงิน เปิดให้ผู้เสียหายรายคดีบริษัทดิไอคอนกรุ๊ปจำกัดกับพวก ยื่นคำร้องเพื่อขอรับคืนหรือชดใช้คืนซึ่งทรัพย์สินที่เกี่ยวกับการกระทำความผิด หรือชดใช้ค่าเสียหายให้แก่ผู้เสียหายในความผิดมูลฐานตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 17 กุมภาพันธ์ 2568 โดยมีขั้นตอนและวิธีการยื่นคำร้องดังนี้ ผู้มีสิทธิ์ยื่นคำร้องต้องเป็นผู้เสียหายจากการกระทำความผิดมูลฐาน โดยมีเอกสารประกอบดังนี้โดยสำเนาบัตรประชาชนของผู้เสียหาย หนังสือมอบอำนาจพร้อมติดอากรสแตมป์30 บาท กรณียื่นแทนผู้อื่น 1 ฉบับต่อผู้เสียหาย 1 ราย สำเนาใบแจ้งความ รายงานประจำวันเกี่ยวกับคดีหรือหลักฐานการร้องทุกข์กล่าวโทษต่อพนักงานสอบสวน สำเนาหลักฐานหรือข้อมูลการเป็นสมาชิกในเครือข่ายสมาชิกบริษัทดิไอคอนกรุ๊ป จำกัด สำเนาหลักฐานการสั่งซื้อสินค้า และหรือหลักฐานการขายสินค้า พร้อมหลักฐานสินค้าคงเหลือหรือหลักฐานการชำระเงินเข้าร่วมกิจกรรมหรือการชำระเงินค่าโฆษณาสินค้าผ่านช่องออนไลน์ยิงแอดสำเนารายการเดินบัญชีเงินฝากธนาคารที่เกี่ยวข้อง พร้อมสลิปการโอนเงินหรือรับโอนเงินที่แสดงถึงมูลค่าความเสียหาย และการได้รับชดใช้คืนพร้อมระบุรายการโอนหรือรับโอนเงินที่เกี่ยวกับคดีบริษัทดิไอคอนกรุ๊ปจำกัด สำเนาคำให้การที่ให้ถ้อยคำต่อหน่วยงานที่มีอำนาจสอบสวน สำเนาคำฟ้องต่อศาลทั้งในคดีแพ่งหรือคดีอาญา หรือสำเนาคำสั่งหรือคำพิพากษาของศาล หลักฐานการเรียกร้องค่าเสียหายหรือเยียวยาความเสียหายตามกฎหมายอื่น สำเนาหรือเอกสารอื่นๆที่เกี่ยวข้องกับการยื่นคำร้องถ้ามี เช่นหลักฐานการพูดคุยชักชวนผ่านเว็บไซต์หรือแอปพลิเคชันไลน์ นายอนุกูลกล่าวต่อว่า วิธีการยื่นคำร้องให้ยื่นผ่านระบบคุ้มครองสิทธิผู้เสียหายระบบอิเล็กทรอนิกส์ คดีรายบริษัทดิไอคอนกรุ๊ปจำกัดกับพวกบนหน้าเว็บไซต์สำนักงานปปง.หรือยื่นด้วยตนเองที่สำนักงานปปง.หรือสถานที่อื่นที่พนักงานเจ้าหน้าที่กำหนด และยื่นทางไปรษณีย์ลงทะเบียนจากหน้าซองมาที่สำนักงานปปง.เลขที่ 422 ถนนพญาไทแขวงวังใหม่เขตปทุมวันกรุงเทพ 0330 โดยวงเล็บมุมซองว่า ส่งแบบคำร้องขอคุ้มครองสิทธิผู้เสียหายคดีรายบริษัทดิไอคอนกรุ๊ปจำกัดกับพวกโดยยื่นแบบคำร้องตั้งแต่วันที่ 20 พฤศจิกายน 2567 ถึงวันที่ 17 กุมภาพันธ์ 2568 ทั้งนี้เฉพาะการยื่นด้วยตนเองตั้งแต่เวลา 8:30 น.ถึง 16:30 น.ยกเว้นวันหยุดราชการและวันหยุดนักขัตฤกษ์ ในกรณีที่ปรากฏในภายหลังพบว่าเอกสารหลักฐานไม่ครบถ้วน และพนักงานเจ้าหน้าที่แจ้งให้ส่งเอกสารหลักฐานเพิ่มเติมแล้ว ผู้เสียหายจะต้องดำเนินการนำส่งเอกสารหลักฐานเพิ่มเติมภายในระยะเวลาและช่องทางที่กำหนด ผู้เสียหายเตรียมเอกสารกันให้พร้อมเลยค่ะเพื่อยื่นขอรับค่าเสียหายที่เราเสียไป ขอเป็นกำลังใจให้ผู้เสียหายทุกๆคนเลยนะคะ ฝากกดติดตามกดถูกใจช่องของเราด้วยนะคะ เราจะมีข้อมูลใหม่ๆมานำเสนอตลอดเลย